ครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็มาพบกันกับผมนะครับ สำหรับ การเทรด Forex นะครับ เทคนิคในการเทรด Forex ทองคำนะครับคริปโตนะครับ สามารถที่จะใช้เทคนิค ต่างๆ ที่เรารู้มาเนี่ยเทรดได้ทุกสินค้าเลยนะครับวันนี้ก็มาอยู่ที่คู่ทองคำนะก็เป็นกราฟ สดๆณปัจจุบันเลยนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็จะมาแบ่งปันเนาะก็ไม่เป็นไอเดียแล้วกันนะครับ ไม่ได้ถึงขั้นว่าจะต้องทำตามนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับในการเทรดแต่ละครั้งก็ต้องบริหารความเสี่ยงนะครับบริหารความเสี่ยงบริหารเงินทุนให้ดีนะครับ ซึ่งวิธีการเทรดตอนนี้ผมก็จะเทรดแบบ scalping เนาะ เทรดสั้นนะครับเทรดสั้น ก็ มาดูกันนะครับ อันดับแรกที่เรา เปิดกราฟมาสิ่งที่เราจะต้องดูเลยนะครับ สิ่งที่ ผมดูนะ ผมก็จะมาดู รูปแบบของกราฟนะครับ ว่าตอนเนี้ยมันอยู่เทรนอะไรนะ มันเป็นเทรนอะไรนะครับ แล้วก็มองหาแนวรับแนวต้าน แล้วก็ demand supply นะครับ ซึ่ง แนวรับแนวต้านเนี่ยของผมเนี่ย นะครับ ที่ผมใช้ในการดูนะครับ ก็จะเป็น ลักษณะ ของข้อต่อนะครับ ข้อต่อของแท่งเทียนแบบเนี้ยนะครับ ก็จะมีดูหลายจุดเนาะ ก็จะเป็นอย่างเนี้ยจุดหนึ่งนะครับ จุดเนี้ยที่เป็นข้อต่อเนี้ยก็จะเป็นแนวรับแนวต้านนะครับ คือแท่งเทียนที่มีราคาปิดเปิด บริเวณราคาที่มีราคาปิดเปิดที่เท่ากันละสองแท่งเทียนขึ้นไปเนาะ ตรงเนี้ยก็จะมองว่าเป็น แนวรับแนวต้านนะครับ อย่างเช่นที่ผมวงกลมนะตัวอย่างประมาณตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น time frame day นะครับ แล้วก็บริเวณตรงนี้นะครับ ก็เป็นได้หมดเลยนะครับ เนี่ย time frame อย่างเงี้ยแนวรับ แนวต้านได้หมดเลยนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยนะครับ ได้หมดเลยนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ก็เพื่อนๆก็ไปฝึกดูได้ ในการเทรดตรงนี้มันก็จะมี การมองหาแนวรับแนวต้านใน time frame ที่ใหญ่นะครับ time frame ที่ใหญ่ก็อาจจะดู week ดู month เลยก็ได้นะครับ โดยธรรมชาตินะครับ เวลา ราคามาแตะ โซนที่เป็น แนวรับแนวต้านนะครับ ที่เราได้ตีไว้อย่างเงี้ยครับ นะครับ เมื่อมันมาแตะครั้งแรกแล้วมันจะเด้งนะครับ มันจะเด้ง นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเกิดมันมาแตะแล้วเนี่ย มันก็จะมีโอกาสที่จะทะลุลงไปได้อีกนะครับ ทะลุลงไปได้อีก นะครับ ตอนนี้ก็ ผมกำลังหาจุดเข้าอยู่นะ จริงๆจริงๆการวิเคราะห์ กราฟเปล่านะครับ แล้วก็ดู price action เนี่ยครับ มันก็จะต้องอาศัยประสบการณ์เนาะ แล้วก็แต่ว่าจริงๆอ่ะมันเข้าใจ ถ้าเราเข้าใจแล้วมันไม่ยากนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมดูผมจะดู price action ฝั่ง buy ฝั่ง sell แบบเนี้ย อันเนี้ยฝั่ง price action คือ price action ของผมที่ผมดูนะ มันก็จะเป็นในรูปแบบของ คือมันจะมีอยู่ทุก time frame นะเดี๋ยวผมจะพาไปดูก่อนเนี่ยผมขอลบเส้น ที่ผมตีเนี่ยเป็นแนวรับแนวต้านจิตวิทยานะก็คือเป็นแนวที่มี ลงท้ายด้วย0นะครับ0 0 0 0 1840 1540อะไรเงี้ยมันจะ เวลาราคาลงมา test ตรงเนี้ยมันจะ เด้งนะครับมันจะเด้งมันจะมีโอกาสเด้งนะครับเราก็สามารถที่จะเอาตรงเนี้ยมาเป็นตัว ยึดได้เนาะเป็นตัวยึด ว่าถ้ามาแตะโซนนี้แล้วเราจะตั้งออเดอร์ไว้ล่วงหน้าตั้ง ปิด ทำกำไรอะไรอย่างเงี้ยครับทำแบบ ลักษณะแบบนี้นะครับ แต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะขอลบเส้นออกไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยตีใหม่นะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่ลายตานะครับ จริงๆก็พยายามอยากจะทำคลิปสั้นนะแต่ว่า ถ้าทำคลิปสั้นแล้วอ่ะมันบางทีมัน อธิบายได้ไม่เขาเรียกอะไรนะ ไม่ชัดเจนนั่นเองผมก็เลย อันนี้ตีไว้ก่อนนะครับเป็นแนวที่ผมตีไว้ที่ผมจะตัดสินใจเข้า sell นะ ไม้แรกอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าตอนเนี้ย price action ฝั่ง buy อ่ะมันใน time frame H4 นะ price action ฝั่ง buy ตรงเนี้ยนะครับนะตรงเนี้ย ที่เป็นแท่งเทียนที่มีราคาปิดเปิดที่เท่ากันนะครับอย่างเงี้ยครับเนี่ย ฝั่ง buy อันนี้ฝั่ง sell นะครับฝั่ง sell นะครับถ้าเกิดว่าใน เทคนิคของผมนะถ้าเกิดว่ามีการสร้าง price action แบบนี้เกิดขึ้นนะเนี่ย สร้างรูปแบบของก็คือแนวรับแนวต้านที่มันสร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับแล้วมันสามารถที่จะ ทำอันนี้ก็คือฝั่ง buy นะอันนี้ฝั่ง sell ถ้ามันสามารถทำเอาชนะฝั่ง ตรง ฝั่ง sell ได้อย่างเงี้ยนะครับถ้ามาแตะตรงนี้มันก็จะร่วงต่อเนี่ยถ้ามันมาแตะตรงเนี้ย มันก็จะร่วงต่อนะครับ มันก็คือ price action ฝั่ง buy โดนทำลายเงี้ยมันก็จะมีโอกาสร่วงต่อแต่พอหลังจากนั้นนะครับพอมาแตะ ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้มันจะมี price action ฝั่ง buy อยู่นะครับ ไม่รู้ว่าจะเข้าใจกันหรือเปล่านะ ก็ฟังไปก่อนแล้วกันนะ <laughs> เนี่ยพอมันมาแตะตรงเนี้ยครับที่เป็น price action ฝั่ง buy นะครับแล้วมันก็จะเด้งขึ้นไปเลยนะครับอย่างของเมื่อวานนะมันก็เด้งไปเยอะเลยนะครับ ลงมาพันจุดขึ้นไปแบบเกินพันจุดเลยนะครับตอนเนี้ยนะครับ ซึ่งถ้ามองอย่างเงี้ยนะครับ price action ฝั่ง sell ตรงเนี้ยนะครับ โดนทำลายนะครับเนี่ยโดนทำลายแล้วเพราะว่าเข้ามาแตะ เข้ามาใช้ ออเดอร์ตรงนี้แล้วซึ่งโดยปกตินะโดยคนส่วนใหญ่นะครับตรงเนี้ย เพื่อนๆจะต้องเข้าใจเรื่องของ คำสั่งออเดอร์ด้วยนะครับตรงนี้ครับจะมีคำสั่งออเดอร์ buy limit sell limit buy stop sell stop นะครับแล้วก็ market นะครับที่ ตรงนี้จะต้องเข้าใจว่าตรงนี้มันจะเป็นตัวขับเคลื่อนราคานะครับซึ่ง คนส่วนใหญ่นะครับเวลาราคามาแตะโซนตรงนี้นะครับเขาก็จะทำการเปิดออเดอร์นะครับเนี่ยตรงนี้ราคา พอมาแตะเนี่ย จะทำการเปิดออเดอร์ sell นะครับซึ่งจะเห็นว่าถ้าเกิดว่า ราคาลงมาแตะแล้วเนี่ยตรงนี้จะมีการคนได้ไม้ sell ไปได้เปิดออเดอร์ sell นะครับก็คือเข้ามาอยู่ในตลาดเป็นคนถือ sell ไปนะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดว่า ออเดอร์ sell ตรงเนี้ย มันถูกใช้ไปหมดแล้วนะครับแล้วราคา กลับมาหาแนวนี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยตรงนี้มันจะผ่านไปได้เลยนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยออเดอร์ sell ตรงเนี้ยมันไม่มีเหลือแล้วนะครับ ไม่มีเหลือแล้วนะครับ ซึ่งเป็นเหตุผลที่ว่าเวลาเราเทรดนะครับ เราไม่ควรเข้าเทรดที่แนวรับแนวต้านนะครับ ถ้าเราจะเข้านะเราจะต้องรอให้เลยแนวรับแนวต้านก่อนนะครับแล้วก็จุดที่เข้าคือ จุดที่เป็นไส้นะครับจุดที่เข้าเนี่ยคือจุดที่เป็นไส้นะครับเนี่ย จุดที่เป็นไส้ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยตรงนี้ครับก็คือจะเป็นจุดที่เข้านะครับ เนี่ยตรงนี้ผมก็กำลังหาออเดอร์ buy อยู่นะครับซึ่งเวลาเราจะตั้งออเดอร์ buy เราจะต้องรอให้ คือเราจะไม่ buy ตามน้ำอะครับสมมุติแท่งเทียนกำลังวิ่งเป็นแท่งเขียวอยู่เงี้ยเราจะไม่ buy เราจะไม่เปิด buy ตามคือเราจะมารอ buy ในจุดที่เข้า buy เนี่ยก็คือเราจะต้องรอให้ ผ่านไส้เลยต้าน เลยรับมาก่อนแล้วก็ ผ่านไส้ แล้วก็ไม่ถึงรับอีกหนึ่งรับแล้วก็เข้าที่ไส้นะครับก่อนที่จะถึงแนวรับเนี่ยครับก็คือตรงบริเวณนี้นะครับ ก็คือตรงบริเวณเนี้ยจริงๆผมก็จะตัดสินใจที่จะเข้าตรงนี้ เพราะว่า ตรงนี้มีการสร้าง price action ฝั่ง buy เพื่อดันราคาขึ้นไปเอาชนะตรงนี้ได้นะครับ มันก็จะมีโอกาสที่จะย่อมาหา supply มาหา demand บริเวณตรงนี้ครับเราก็จะดูว่าตรงไหนมี demand บริเวณ ก่อนที่จะถึง demand ตรงเนี้ยนะครับก็คือเป็น price action นะครับคือ price action demand supply แนวรับแนวต้านเนี่ยผมจะมีความหมายที่เป็นนัยยะเดียวกันหมดเลยนะครับ เป็นความหมายที่มีนัยยะเดียวกันหมดเลยแต่ใคร นี่เป็นเทคนิคที่ผมเข้าใจเองนะคือบางทีมันอาจจะไม่ใช่เป็นที่ถูกต้องนะแต่ว่าเนี้ยผมเอามาใช้นะครับ จากความรู้ที่ได้ศึกษามานี่แหละแล้วก็ประมวลรวม เอามาเป็นแบบความเข้าใจของตัวเองนะครับ บางท่านอาจจะ มันอาจจะไม่ตรงกับทฤษฎีของที่เป็นหลักการแท้จริงก็ได้นะครับอันนี้แต่ว่าอันนี้ผมก็จะเข้าใจ ก็พยายามจะอธิบายเพื่อเข้าใจแต่ไม่รู้จะเข้าใจหรือเปล่า นะครับ เนี่ยเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะเวลา ราคาลงมาแตะนะมาถึงตรงไส้ตรงนี้นะครับมันจะมีโอกาสเด้งนะครับซึ่งเทคนิคอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะทำกำไรแบบระยะสั้นได้นะครับ ระยะสั้นได้แต่ว่าเวลา ถ้าจะสวยเลยนะครับถ้าจะดีเลยก็คือจะต้องรอให้ราคาเนี่ยผ่านแนวตรงนี้มานะครับถ้าจุดที่จะบายนะต้องผ่านแนวนี้มาผ่านแนวนี้นะครับ ผ่านแนวนี้มาแล้วก็ หาไส้แล้วก็หาไส้นะครับ ก่อนที่จะมาถึงแนวรับตรงนี้ ก็คือบริเวณตรงนี้ก็จะมีไส้เทียน ก็จะเป็นจุดที่เหมาะที่น่าจะเข้านะอันนี้ออเดอร์ผมโดนแล้วนะครับ เดี๋ยวคราวนี้ดูปฏิกิริยาเวลามันโดนนะครับ ว่าคือถ้าเกิดว่าแนวเนี้ยที่เราตีเนี่ยแล้วมันเป็นแนวที่ดี หรือเราเลือกถูกเนี่ยมันก็จะเด้ง แต่ตอนนี้ไม่เด้งนะครับ ไม่เด้งเลยนะโดนไล่ต่างหาก นะครับมันก็อาจจะเป็นแนวที่ไม่ดีนะครับ ตรงเนี้ยมันอาจจะเป็นแนวที่ไม่ดีนะครับ เพราะว่าเราเข้าไปแล้วมันไม่เด้ง ก็ถึงบอกว่า มันจริงๆมันควรจะมารอข้างล่างตรงนี้นะที่ผมบอกเนี่ยมันควรจะมารอตรงนี้แหละ อันนี้ใจร้อนไปนิดนึงไม่เป็นไรครับ ออกไปแล้วก็ต้องหาไม้แก้ ก็คือจุดนี้ครับจะเป็นจุดที่ผมออกอีกหนึ่งไม้นะครับ ก็คือจริงๆจุดนี้ก็จะดี นะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับ เป็นไส้ของแท่งนี้ นะครับเพราะว่าลงมาแตะแล้วเด้งเลยเนี่ยตรงไส้ตรงนี้เห็นไหมครับ ถ้าเราเข้าตรงนี้ได้มันก็จะ เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าพอมันมาแตะปุ๊บแล้วมันเด้งเลยมันเด้งนะครับ ถ้าเรา sell ตามนะเราปลด sell เมื่อกี้เราก็ จะติดลบเลยนะครับ แต่ตรงเนี้ย มันกระชากขึ้นไปละแบบสั้นๆนะ แต่ คราวนี้แต่เราก็ต้องดูหลายๆ time frame รวมกันนะ คือผมมองว่าตรงนี้มันอาจจะมีโอกาสที่จะ buy ที่จะพุ่งขึ้นไปได้อีกนะ ผมก็เลยหาจังหวะที่จะ buy ไง แต่ว่า ไม่รู้ว่ามันจะเด้งไปยังไง ผมก็ไม่รู้อนาคตล่วงหน้านะครับ แต่ก็พื้นฐานที่เราจะต้องเข้าใจ ในการอ่านกราฟแท่งเทียนเนี่ยเราจะต้อง รู้ราคาปิดเปิดราคาต่ำสุดสูงสุดของแท่งเทียนก่อนนะจริงๆตรงนี้น่าจะทุกคนก็น่าจะรู้นะราคาปิดเปิด นะครับถ้าเป็นแบบไม่ใช่มือใหม่จริงๆนะครับแต่ถ้าใครเป็นมือใหม่ก็ไปศึกษาหาความรู้ได้ครับแท่งเทียนเนี่ยมันดูอะไรบ้างประกอบด้วยอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ search หาข้อมูลได้เลยครับ ผมไม่อธิบายในคลิปนี้แล้วกันนะครับ ตรงเนี้ยครับจะต้องเข้าใจนะแล้วก็ อีกสิ่งหนึ่งก็คือแรง buy แรงซื้อแรง buy แรง sell นะครับในตลาดเนี่ยมันจะมีแรง buy กับแรง sell นะครับสองแรงแล้วก็สิ่งที่ทำให้ ราคา เขาเรียกนะเคลื่อนที่จริงๆเนี่ยก็คือออเดอร์นะครับออเดอร์ ผู้คนจำนวนของผู้เล่นผู้เทรดในตลาดนั่นเอง ซึ่งคนที่จะเข้ามาเทรดก็จะมีทั้งสถาบันการเงินใหญ่ๆนะครับแล้วก็รายย่อยอย่างเรานะครับแล้วก็โบรกเกอร์นะครับ ก็คือเข้ามาซื้อมาขายกันตรงนี้ ซึ่ง คนที่เป็นสถาบันนะครับสถาบันการ ทุนใหญ่ๆเนี่ยเขาก็จะได้เปรียบมากกว่านะครับเราซึ่ง เวลาเขาเข้าเทรดเขาก็จะมีรูปแบบการเข้าเทรดในลักษณะที่ต่างไปจากเรานะครับ ตรงนี้ก็ทำกำไรละผมจะทำกำไรสั้นๆนะครับ50 จุดนะครับ ปิดเลยนะครับจริงๆต้องตั้ง TP ไว้เลยนะครับแต่ว่านี้ผมไม่ได้ตั้งนะ จะเห็นว่าเห็นไหมจุดที่เราเข้าเนี่ยมันจะได้เปรียบถ้าเกิดเมื่อกี้เราเห็นแท่งเทียนมันลงมาเป็นแท่งสีแดงแล้วเรา sell ตามเราติดลบเลยนะครับแต่คราวนี้ แต่ว่าเราไม่ sell ตามไง เรา เวลามันเกิดแท่งแดงเราจะ buy นะครับเราจะเวลาเกิดแท่งแดงเราจะ buy เกิดแท่งเขียวเราจะ sell แต่ว่าจุดที่ buy ที่ sell เนี่ยเราจะต้องรอให้มัน ทำลายรอให้มันไปทำลาย แนวรับแนวต้านก่อนนะครับแล้วก็ เราก็ไปดูแนวรับแนวต้านอีกถัดไปแล้วก็ไปหาปลายไส้เพื่อที่จะไม่ให้มันถึงนะครับ คือถ้าเป็นจุดที่ดีอ่ะราคามันจะไม่เข้ามาในโซนอย่างสมมุติตรงเนี้ยนะครับที่ผมเข้าตรงเนี้ยนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยจะเป็นแนว รับใช่ไหมครับแนวรับ price action นะครับแล้วก็ เป็นแนว demand ด้วยนะครับ demand ก็คือตรงเนี้ยนะครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะ ทำลายเทรนทำลาย high ก่อนหน้าได้ตรงเนี้ยจะมี แรงหมายความว่า ราคาเนี่ยสามารถที่ลงมาแตะบริเวณตรงนี้ได้นะครับลงมาแตะบริเวณตรงนี้นะครับเนี่ยตรงโซนตรงเนี้ยนะครับที่เป็น โซนของ demand ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือจะใช้ทฤษฎีของ demand supply มาร่วมกันละนะครับตรงนี้มันมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปแต่คราวนี้ นะครับถ้าใช้ทฤษฎีของ demand supply ตรงนี้มันเคยมาทดสอบแล้วเห็นไหมครับตรงนี้มันเคยมาใช้แล้วนั่นหมายความว่าอนาคตนะครับถ้าราคาลงมาตรงนี้อีกนะครับ ปึ๊บเนี่ยมันจะผ่านไปได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจะไม่มารอ buy ละนะครับสิ่งที่ผมจะรอ buy คือ รอให้มันผ่านแนวตรงนี้มันผมก็จะมองเป็นแนวรับนะครับตรงนี้ผมก็จะมองเป็นแนวรับนะครับแล้วก็รอให้มัน ผ่านราคาลงมาผ่าน แนวรับตรงนี้นะครับแนวรับตรงนี้ เดี๋ยวตีเส้นเลยแล้วกันนะเพื่อนๆจะได้เห็นชัด เนี่ยจะเห็นว่าทำไมถ้าเราเข้า buy ตรงนี้ถ้ายังเมื่อกี้ถ้ายังไม่ปิดออเดอร์นะ พอร์ตเราก็เลยยังบวกอยู่นะ แต่ว่าก็ผมจะคือตรงนี้อยู่ที่เราจะเล่นนะอันนี้ผมตั้งเป้าว่าผมจะเล่น50จุดนะถ้ามันไปถึง 40-50 จุดผมก็ปิดทางกำไรเลยนะครับผมแบบเล่นสั้นนะ มาเทรดในครั้งนี้เล่นสั้นแล้วก็ วิธีการนี้เราสามารถที่จะหาออเดอร์ที่ แบบถือยาวได้นะครับถือยาวได้นะครับแต่ว่าเราก็ต้องไปดู time frame ใหญ่ขึ้นแล้วกันนะครับ ยังพูดถึงเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวตีแนวรับก่อนนะครับแนวรับที่เราจะตีก็คือบริเวณตรงนี้นะ แนวรับที่เราจะตีนะครับมันก็จะ มีทั้งแนวรับใน time frame H4 เราก็มาดูนะครับ time frame H4 ตรงนี้เป็นแนวรับ time frame H4 พอดีเลยนะครับตรงนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะราคาปิดเปิดนะครับตรงนี้เป็นแนวรับนะครับ เป็นแนวรับนะครับ เนี่ยเราสามารถตีได้ทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยเราสามารถตีได้อันนี้ก็ใช่นะครับ อันนี้ผมตีไว้เป็นแนวรับของ time frame H4 นะสีม่วงนะครับ อุ้ย ทำไมไม่ได้ แป๊บหนึ่งนะ ตรงนี้นะครับ เราก็ไล่ลงมา H1 นะครับถ้า time frame day ล่ะเราจะตีด้วยไหมก็ แนวรับ time frame day ก็อยู่นี่นะ time frame day ก็อยู่นี่นะครับใช้เป็นสีแดงแล้วกันนะครับ จะได้ต่างกันนะก็ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นแนวรับ time frame day ด้วยนะครับตรงนี้เราก็ต้องตีไว้ จะได้เห็นภาพใหญ่นะ โอเค นะครับเนี่ย แสดงว่าตรงเนี้ยเป็นแนวรับที่สำคัญนะครับเป็นแนวรับที่สำคัญถ้าราคาลงมา test ตรงนี้ได้นะมันก็จะมาหาแนวรับถัดไปก็คือจะมาหาแนว 1,840 ตรงนี้นะครับ 1,840 ตรงนี้นะถ้ามันตรงนี้ได้นะ ตรงนี้ผมก็ได้เปิดออเดอร์ไว้นั่นหมายความว่าตรงจุดนี้จะเป็นจุดที่เราจะสามารถที่จะเปิดออเดอร์ buy ได้นะครับเพราะว่า ตรงนี้มันจะมีแนวรับอยู่ถ้าเกิดจุดนี้เป็นจุดที่ดีนะก็คือมันมาแตะปุ๊บมันจะเด้งแต่ถ้าเด้งปุ๊บแล้วมันลากเรามาจนแตะแนวรับ 1,840 เนี่ยแสดงว่าแนวรับเนี้ยมันจะโดนทำลายแล้วนะเราก็ต้องมารอถัดไปถ้าเกิดว่าเราบริหารคำนวณหลอตไม่ดีบริหารความเสี่ยงไม่ดีเนี่ย ตรงนี้ถ้าเราโดนลากมันก็จะล้างพอร์ตได้เพราะฉะนั้นเราจะต้อง วางแผนไว้ก่อนนะครับ ว่า ถ้าเราจะต้องมีแผนสำรองนะหมายความว่าสมมติ2ออเดอร์เนี้ยที่เราจะออกนะเราก็ต้องคำนวณให้ความเสี่ยงไม่เกินเท่าไหร่ที่ของเงินทุนที่มีนะครับ ตรงนั้นไม่พูดถึงแล้วกันนะแต่เห็นว่าราคาลงมาแล้วราคาลงมาแล้วนะ แสดงว่า เห็นไหมครับเมื่อกี้เด้งเลยนะครับถ้าเราเล่นสั้นๆตรงนี้แสดงว่าจุดนี้ที่เราจะเข้าออเดอร์ได้นะครับที่เราจะเข้าออเดอร์ อีกออเดอร์หนึ่งนะครับ แบบเล่นสั้นนะก็จะ มีโอกาสนะแต่ว่าตรงนี้เพื่อนๆเห็นแนวรับตรงนี้ไหม ของอันนี้ time frame M5 นะ M15 นะก็จะมีตรงนี้อีกที่เป็นแนวรับนะครับ เมื่อกี้ลงมาแตะปุ๊บแล้วเด้งเลยนะครับ ลงมาแตะปุ๊บแล้วเด้งเลยแสดงว่า อ๋อเขามันมีไส้อยู่ตรงนี้มันมีไส้เทียนอยู่ตรงนี้นี่ตรงนี้นะครับแท่งนี้นะครับ เราต้องหาไส้เทียนให้เจอนะ ต้องดูทุกไส้เลยนะครับว่ามันมีจุดตรงไหน นะครับตรงนี้ครับ ถ้าเราเข้าตรงนี้ใส่ปุ๊บเด้งขึ้นไปเมื่อกี้ แต่ว่าตรงเนี้ยมันมีแนวรับอยู่แสดงว่าตรงเนี้ยมันลงมาใช้แนวรับแล้วนะครับเมื่อกี้มีคนได้ออเดอร์ sell เอ้ยออเดอร์ buy ไปละนะครับ ถ้าเกิดว่าราคา ฝั่ง sell มันเยอะกว่าเนี่ย คนที่ buy ตรงนี้ไม่มีคน buy แล้วนะครับแสดงว่ามันก็จะสามารถทะลุลงมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นจุดที่ถ้าสมมติเราจะ buy สั้นนะจุดที่จะ buy ที่เหมาะณตอนนี้ก็คือตรงเนี้ยมันยังมีโอกาสที่จะ buy ได้อยู่นะ ยังมีโอกาสอยู่นะ และบวกกับวันตอนช่วงนี้มันเป็นเวลาจะจบแท่งนะครับอีก15นาทีจะจบแท่งนะ15นาทีจะจบแท่งแต่ตรงนี้ก็ยังได้เปรียบอยู่เห็นไหมครับตรงเนี้ย เนี่ยถ้าเราเข้าปลายไส้ตรงเนี้ยเนี่ยเข้าที่ไส้ตรงเนี้ยนะตั้งออเดอร์ประมาณไส้แท่งเนี้ยนะครับ มันก็ยังได้เปรียบอยู่จะเห็นว่าถ้าเราเข้าไปเราก็ยังบวกอยู่นะพอร์ต นะครับ เดี๋ยวดูไปเรื่อยนะครับแต่ผมกะจะรอตรงนี้นะครับรอตรงแนวนี้นะครับ เดี๋ยวตีเส้นไว้เลยนะครับ เส้นสีแดงเอาเส้นสีเขียวดีกว่า เส้นสีเขียวนะครับ จะเห็นว่า ตรงเนี้ย เป็นแนว ที่เส้นสีม่วงที่เราตีคือเป็นแนวต้านแนวต้านแนวรับของ time frame 4ชั่วโมงนะครับ time ชั่วโมงเนาะ ซึ่งตัวเนี้ยราคามันก็อยู่ใต้แนว ต้านนะครับแนวต้านของแท่งเทียน time frame 4ชั่วโมงนะครับ ซึ่ง เรารอดู แท่งนี้นะครับ แสดงว่าเราอาจจะไม่ทันแล้วมั้ง จุดนี้มันอาจจะรับอยู่นะครับเนี่ยแล้วเนี่ยถ้าเข้าปุ๊บเราก็ทำกำไรได้แล้วนะเมื่อกี้ แต่ผมคิดว่ามันจะมาตรงนี้ไงก็ บางทีเราก็ อ่านพลาดได้นะครับอ่านพลาดได้ แต่สิ่งสำคัญก็คือ การพลาดของเราเนี่ยเราจะต้องไม่หมดเงินไง เราจะไม่หมดเงินแต่ถ้าการอ่านพลาดนี่คือการอ่านแล้วมันตกรถใช่ไหม มันก็ไม่เสียหายนะเพราะเรายังไม่ได้เข้าไปเล่นในตลาดนะครับ คลิปนี้ผมอาจจะอัดไปยาวๆเลยนะครับ อาจจะใช้เวลาสัก1ชั่วโมงเนาะ แต่ว่าจริงๆผมทำคลิปไว้แล้วนะครับ ลองไปไล่ดูนะครับใน YouTube นะครับ เกี่ยวกับการอ่าน แท่งเทียนนะครับ แล้วก็การเข้าใจ ออเดอร์นะครับเนี่ยเข้าใจออเดอร์เนี่ยพื้นฐานนะ buy stop sell stop เนี่ยคำสั่งพวกนี้มันจะมีผลต่อการขับเคลื่อนของกราฟนะครับถ้าเกิดว่าคือกราฟมันจะขับเคลื่อนแบบนี้นะ ขับเคลื่อน เป็นรูปแบบคลื่นใช่ไหมเป็นรูปแบบคลื่นนะครับซึ่ง มันก็จะมี2แรงแรง buy กับแรง sell ถูกไหมครับถ้ากราฟมันจะเป็นขาขึ้นมันก็ต้องมีแรง buy เยอะกว่าคน buy เยอะกว่าคนที่จะ sell ถูกไหมครับ ถ้า ฝั่ง sell เยอะกว่าฝั่ง buy กราฟมันก็จะร่วงนะครับเพราะมีคน sell เยอะกว่า ซึ่งเป็น ธรรมชาตินะครับเป็นธรรมชาติของกราฟเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างช่วงนี้นะครับแสดงว่ามีคน sell เยอะกว่า มันก็จะร่วงลงมา อันนี้แบบพื้นฐานเข้าใจง่าย ๆนะครับ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับ เพราะฉะนั้น คนที่เข้ามาเก็งกำไร ในตลาด Forex ทองคำเนี่ยครับก็คือเขาก็จะมองกราฟ แล้วเขาก็จะตัดสินใจเพื่อที่จะเปิดคำสั่ง ถ้าเขามองว่ามันจะเป็นทิศทางขาขึ้น โดยใช้เทคนิคอะไรก็ตามนะเขาก็จะเปิดคำสั่ง buy ถูกไหมครับ ซึ่ง คำสั่งเนี่ยมันก็จะมี 2 ประเภท 3 ประเภทก็คือ สองประเภทใหญ่ๆนะสองประเภทใหญ่ๆ แล้วก็แต่มันมีย่อยอีกก็คือสองประเภทใหญ่คือ คำสั่งแบบ Market ก็คือเราเปิดคำสั่งเลยทันทีนะราคาปัจจุบันนั้นกับคำสั่งล่วงหน้าก็คือ buy limit sell limit buy stop sell stop นะครับซึ่งตรงนี้ผมไม่อธิบายแล้วกันนะ ไปดูคลิปได้นะครับ มันจะทำให้ขับเคลื่อนอย่างไรนะครับ สมมุติว่า ถ้าคนตั้งออเดอร์ ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็น เวลากราฟลงมาในโซนของที่เป็น demand supply อะไรต่างๆเนี่ยเคยเห็นลักษณะของแท่งเทียนที่มันเด้งไหมครับอย่างตัวอย่างนี้ก็ได้นะครับ ตัวอย่างนี้ เนี่ย ตัวอย่างนี้นะครับเนี่ยแท่งนี้นะครับบริเวณนี้ตรงนี้มันจะมี demand อยู่นะครับบริเวณตรงนี้นะครับมี demand อยู่นะครับ พอลงมาแตะปุ๊บแล้วมันก็เด้งขึ้นไปอย่างเงี้ยครับลักษณะแบบนี้แหละครับ เนี่ยลงมาปุ๊บไม่ถึง1ชั่วโมงกลับขึ้นไปอีกนะครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ลงมา1ชั่วโมงกลับขึ้นไป1ชั่วโมงเท่าเดิมเลยนะครับ ซึ่ง แสดงว่าตรงนี้มีคนเปิดออเดอร์ buy อยู่บริเวณตรงนี้ การเปิดออเดอร์ buy ตรงนี้ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ถ้าเป็นสถาบันนะเขาก็จะใช้คำสั่งที่เป็นแบบ limit นะครับในการที่จะเปิดออเดอร์ตรงนี้นะครับ คำสั่งที่จะเปิดออเดอร์ตรงนี้นะครับ แล้วเขาก็จะเข้าเทรด จริงๆผมอธิบายไว้ในคลิปแล้วนะว่าทำไมเขาต้องใช้ออเดอร์แบบ limit เนาะไปฟังกันได้นะครับ อันนี้ผมไม่อธิบายแล้วกันนะ มาดูกันต่อนะครับ ตรงนี้ก็ อีก9นาทีจะจบแท่ง1ชั่วโมงนะเรามาดูแท่ง1ชั่วโมงเป็นอย่างไรนะครับ รูปแบบนี้ก็ ต้องรอดูแล้วกันนะครับ